อุ้ม สริยากร ทำเมนูโปรดให้สมคิดเอ็นดูชื่อไทยใช้เรียกสามี เอ็นดูจริงๆที่อุ้มสิริยากรนั้นได้ตั้งชื่อให้สามีคริสโตเฟอร์เป็นภาษาไทย สมคิด แถมยังยกตำแหน่งภรรยาดีเด่นให้จริงๆ เพราะว่าอุ้มนอกจากจะดูแลลูกๆดีแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะดูแลสามีอย่างดี อย่างล่าสุดที่อุ้มสิริยากรเพิ่งจะได้โพสต์คลิปเก็บใบองุ่นที่ปลูกไว้ข้างบ้าน มาทำเมนูโปรดให้กับสามี พร้อมกับขั้นตอนการทำให้ดูแล้วน่าทำตามมาก เพราะว่าน่าทานมาก ทำเอาสามีแฮปปี้มาก มาทำโดม่ากัน คุณสามีสมคิดชอบกินใบองุ่นใส่ไส้มาก วันนี้เลยทุ่มเททำให้ฮี ขั้นตอนคือต้องเก็บใบองุ่นมาล้าง แล้วเอาไปลวกน้ำเกลือให้เหี่ยว ตัดแกนแข็งๆตรงก้านออกจะได้ม้วนได้ แล้วทำไส้ เราเป็นมังสวิรัติ เลยใช้เนื้อสัตว์ที่เป็น plant-based ผสมกับหอมใหญ่สับ โคคัส โคคัส แช่น้ำร้อนให้นิ่ม สะระแหน่สับละเอียด เกลือ herbs และน้ำมันมะกอก จากนั้นห่อด้วยใบองุ่นให้แน่นเป็นคำๆ เอาไปนึ่งในหม้อที่รองใบองุ่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ใส่น้ำซุปผักลงไปด้วยก่อนเสิร์ฟ บีบมะนาวและโรยน้ำมันมะกอกคุณภาพดีๆไปเยอะๆ คืออร่อยมาก สมคิดแฮปปี้และสิริยากรได้รับรางวัลภรรยาดีเด่น เรียกได้ว่าอยู่อย่างเรียบง่ายเกิน น่ารักมาก ขอให้ครอบครัวมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ